ก็อีกอย่างหนึ่งทิ้งท้าย เอ่อโต้เห็นแฟนคลับหลายๆคนอะไรเงี้ย ที่ที่เพิ่งผ่านวันเกิดมาโต้อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างต้องขออภัยก็เลยจะขอมาอวยพรในนี้ทีเดียวเลยนะครับทั้งคนที่เกิดเดือนที่แล้วหรือที่เกิดในเดือนนี้ ขออวยพรนะครับวันเกิดให้ทุกๆคนเลยนะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับพบเจอในสิ่งที่ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้ ผ่านทุกวิกฤตไปได้นะครับไม่ใช่แค่คนที่เกิด ในเดือนนี้หรือเดือนที่แล้วนะขออวยพรเผื่อไปถึงทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนนะครับไปทำบุญร่วมกันทำบุญที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ทำบุญแล้วก็เผื่อแผ่มาให้โต้ด้วยขอบคุณจริงๆแล้วก็เวลาไปทำบุญเห็นทุกคนจะจะพยายามที่ เอ่อไปในนามของแฟนคลับโต้ตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆที่ที่ช่วยกันเนาะขอบคุณจริงๆก็เลยขอให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามนะครับไงขอให้ให้ให้มันผ่านไปได้ด้วยไวที่สุดเนาะณตอนนี้เหมือนมัน มันค่อนข้างจะมีอะไรแบบเหมือนจะดีแล้วก็แย่เหมือนจะดีแล้วก็แย่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยยังไงก็ ให้กำลังใจมากๆโตอาจจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้เต็มที่นะครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆขอให้ทุกคนแบบผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้มาเจอกันตามงานสักทีเนาะอยากร้องเพลงอยากเล่นลิเกจะแย่แล้วอะไรเงี้ยคิดถึงบรรยากาศแบบหน้าเวทีเวลาแบบเจอแฟนคลับ อะไรเงี้ยคิดถึงมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรจริงๆครับขอบคุณมากๆไว้ มีโอกาสนะครับจะรีบมาไลฟ์พูดคุยใน จี พอเห็นว่ามันไม่ตัดชั่วโมงแล้วก็รู้สึกเออโอเคดีเลยนะครับจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรมากๆนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเช่นกันนะครับยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆจริงๆก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่า ครั้งหน้าอยากให้โต้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากคุยอะไรเงี้ยสามารถเข้าไปเม้นในในแบบในในเพจ Facebook หรือว่าในเอ่อไลฟ์ เออไม่ใช่ในไลฟ์ในในใน ไอ จี ก็ได้อะไรเงี้ยเผื่อครั้งหน้าโต้จะได้รวบรวมมาว่าเอ้ยโต้จะคุยอะไรกับทุกคนดีทุกคนอยากคุยเรื่องอะไรบ้างอยากอะไรบ้างอะไรเงี้ยโต้จะได้มาพูดคุยกับทุกคนนะครับอย่างวันนี้ขอบคุณมากจริงครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ